นจังเลยอะดีใจจังเลยที่ได้มาเอแพมน่ารักมากเลยหนุ่มๆเยอะมากค่ะ
โอปอ ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ไม่ใช่จริงๆโดนเก็บตัวอย่างเวทีมันแบบตื่นเต้นมัน excite มากวันนี้อยากจะมาเจอชาวเอแพมหญิงมาก
ๆอ๋อ
คือจริง ๆ แล้ววันนี้นะคะปอบอกตรงๆนะคะ เหมือนไหมคะ ใครคิดว่าเหมือนและสวยขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะอ้าวขอบคุณค่ะค่ะจังเลยใครคิดว่าอะไรดูคล้ายๆคิงคองขอเสียงโห่เบาๆได้ไหมคะ
รู้สึกเสียงโห่จะไม่เบานะคะ
อย่าพูดไปสิพี่คิมอยากค่ะวันนี้นะคะ
อืม
จริงๆบอกตรงๆเลยว่า ในงานของ APAM เหมาะกับพวกเรามาก โดยเฉพาะ New Holland นะคะเป็นรถไถ ซึ่งวันนี้เหมาะกับดิฉันและคุณคิมมาก
ใช่ค่ะเพราะเมื่อก่อนก่อนจะมีรถไถ
นะ ค่ะ
การทำนาก็ใช้พวกเรานี่แหละค่ะ
อ้าวคุณทำไมคุณพูดอย่างนี้
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ยตายแล้วรู้สึกรองเท้าติดแป๊บนึงนะคะ
อ้าวอุ้ยตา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 ย อ่าค่ะค่ะค่ะ โอปอ
เขินจะขาว่าไงคะ
ไม่กลัวพี่โอก็หึงเหรอจ๊ะ
เห็นอะไรดิฉันถอนไปในเก็บไว้แล้ว
ตอนหน้าเห็นไหมคะ
ไม่เห็นข้างหลัง
เห็นอะไรไหมคะเมื่อกี้
เฮ้ย
ทำไมไม่มองคะ
เขาไม่กล้ามองเขาอาย
อ่ะเอาละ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 
เดี๋ยวก่อน วันนี้ขออนุญาตนิดนึง sound check นิดนึงนะคะแต่วันนี้ต้องขอบคุณเครื่องเสียงของ
ค่ะ
Novotel ว่าเลิศจริง ๆ แต่เดี๋ยวเช็คด้านหลังได้ด้านหลังได้ยินเสียงเปล่าไหมคะ ได้ยินด้านนี้ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินนะคะได้ขอบคุณค่ะได้ยินเนาะอ้ายตายแล้ววันนี้นะคะ ในงานเลี้ยงสังสรรค์ตัวแทนจาก
ค่ะ
New Holland ซึ่งเหมาะกับพวกเรามากในงานของรถไถ
ค่ะ ค่ะ
จริง ๆ แล้วเป็นกันมาเยอะแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถอะไรมอเตอร์ไซค์แต่วันนี้เป็นอะไรที่เหมาะที่สุด
รถไถ
หลายท่าน
มัน ดูหนักแน่นและรักเมืองไทยเพราะบ้านเราเป็นเมืองของเกษตรกรรมถูกต้องไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
เอาตาย
หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าก่อนโอปอจะเข้ามาเธอเป็นพริตตี้มาก่อนนะคะก่อนจะเข้าวงการ
บอกเขาอายคือ
พริตตี้รถไถนี่แหละค่ะ สังเกตจากไซส์นะคะเคยไปงานมอเตอร์โชว์ไหมคะ
เขาโพสท่าไงคะงานมอเตอร์โชว์
งานมอเตอร์โชว์นะคะถ้าเกิดเป็นรถญี่ปุ่น
ถูกต้อง
พริตตี้เนี่ยจะตัวเล็กๆบาง
ถูกต้องหน้าตาจะต้องแบบอีคืออีคือแบบนี้
ๆอันนี้ก็อีไตด้วยล่ะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าเป็นรถยุโรปนะคะ
ค่ะ
รถยุโรปพริตตี้ก็จะอาจจะหุ่นเป็นไซส์
บิ๊ก
XL ขึ้นมาหน่อย
แล้วก็บิ๊กบึ้มนิดหนึ่ง
ถูกค่ะ
ถูก
แล้วคุณคิดว่าอย่างนี้
รถไถ เพราะอะไรรู้ไหมคะ สังเกตพริตตี้รถไถจะต้องช่วงล่าง
ค่ะ
บึกบึนค่ะ จะต้องบึกบึนค่ะนี่ถูกต้องนี่เรื่องจริงนะคะ
มันคือที่สุดจริงๆค่ะ
เดี๋ยวนี้ดีใจจริงๆ เพราะว่าหนุ่มๆ